อารมณ์ไม่ดีนะดูอารมณ์แม่ค้าก่อนนะใจเย็นๆ ในสถานการณ์ที่ตรึงเครียดอยู่แม่ค้ากำลังวุ่นวายมีบางสิ่งบางอย่างด้านข้างรักใจโอ้โหลูกพี่เรานี่เองโหมารอไถปลาทูแม่ค้า เฮ้เฮ้ลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นๆก่อนลูกพี่แม่ค้ากำลังโดนหวยแดกระวังตกเก้าอี้นะลูกพี่อารมณ์ไม่ดีนะดูอารมณ์แม่ค้าก่อนนะใจเย็นๆดูสีหน้าหลังหวยออกแล้วลูกพี่ไม่ต้องไถแม่ค้าหรอกนะเดี๋ยวลูกน้องซื้อให้กินก็ได้นะลูกพี่เดี๋ยวแม่ค้าอารมณ์ไม่ดีเดี๋ยวตกเก้าอี้จริงๆนะลูกพี่ เดี๋ยวลูกน้องซื้อให้กินมามามา
Oh my god.